เออไม่กลัวไม่กลัวครับ
เล่นเนินครั้งแรก
อ่ะยืนแบบ
เล่นเนิน
โอเค
ไหน
ครั้งแรกนะของขวัญ
ยืนยืนยืนให้มั่นคง
เออ
โอเค
อ่ะมองไปข้างหน้าย่อตัวด้วยอย่าลืม
อ่ามั่นคงเนาะ ย่อตัวรอครับเออ ไปครับไป อ่าสะบัดสายด้วยสายด้วย แรงแรง
สายด้วยจะได้ไปได้มีแรง
มาไปได้แล้ว
สายตูด อ่ะ
มาเลย
<laughs>
นี่นี่นี่หนูต้องอย่างนี้ด้วยถูกต้องเวลาหนูไปหนูต้องอย่างนี้ด้วยมันจะได้มีแรง
ไม่เป็น เอาไปเองไป
นะ เก่งครับปืนนี้มั่นคงครับ
เออ
โอเคเบอร์มั่นคงยัง มั่นคงแล้วเนาะ อ่าอันนี้รอไอ้ไอ้ละไอ้เข่าย่อย่อรอ
ย่อโอเค
อ่าดูดูดูข้างหน้าครับดูข้างหน้า อ่าเราไม่ได้เอียงหลังเราไม่ได้เอียงหลัง
อ่ะโยกช่วย
โอเคครับ
โยกช่วยหนู
อึ๊บเออไปได้แล้ว
โยกช่วย อ้าวถ่ายต่อไป